หนูออกจากบ้านแล้วนะแม่ แต่ก่อนอื่นฉันจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ถ้าแม่ฉันเห็นฉันแต่งตัวแบบนี้นะแม่คงไม่ยอมให้ฉันออกจากบ้านแน่ๆ ทุกๆคนรู้ดีว่าของดีน่ะมักจะหมดไวเสมอโดยเฉพาะเงินแม่คะขอเงินค่าขนมหน่อยได้ไหมคะ อืมแม่ขอดูก่อนว่าห้องลูกเป็นยังไงบ้าง อะอะไรกันเนี่ยนี่ห้องนอนหรือว่าคอกหมูกันแน่เนี่ยเฮ้อลูกเอ้ย แม่จะไม่ยอมให้ค่าขนมจนกว่าห้องนี้จะสะอาดเอี่ยมอ่อง เมลิซ่าไม่คาดคิดเลยว่าจะต้องมาทำความสะอาดห้อง เริ่มต้นในการเก็บข้าวเก็บของก่อนแล้วกัน ดูเหมือนว่าจะต้องขี้โกงนิดๆหน่อยๆซะแล้วล่ะ <laughs> แล้วก็เอาขยะไปซ่อนไว้ใต้ลิ้นชักแล้วก็ตามรูต่างๆส่วนของอีกมากมายก็จะเข้าไปอยู่ในใต้เตียง <laughs> เรื่องแค่นี้หมูหมู แล้วอย่างสุดท้ายก็ต้องซ่อนรูปภาพพวกนี้อ้าวสวัสดีค่ะแม่แม่กลับมาแล้วเหรอโอ้โหว้าวสะอาดจังคราวหลังลูกต้องทำโดยไม่ต้องให้แม่เตือนนะโอเคไหมโอเคค่ะแม่ไม่ต้องสอนหนูแล้วค่ะแล้วเงินอยู่ไหนล่ะคะอันนี้จ้ะทำงานอย่างซื่อสัตย์แบบนี้ก็ควรจะได้รับรางวัลสิเนอะใช่ค่ะแม่หนูบริสุทธิ์ใจมากๆเลยค่ะแม่ นี่เป็นปัญหายิ่งใหญ่ระดับโลก เสื้อผ้าเต็มตู้แต่ไม่มีอะไรจะใส่เลย
Hmm. Blech.
แม่คะ หนูไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยอะค่ะแม่ซื้อเสื้อผ้าตัวใหม่ให้หนูหน่อยได้ไหมคะลูกพูดอะไรเนี่ยดูสิเสื้อผ้าเต็มตู้เลยลูกดูชุดนี้สิมันสวยออกจะตายลูกลืมไปแล้วเหรอว่าลูกมีชุดนี้อยู่นะโอ้ยพอกันทีเมลิซ่าไม่ยอมแพ้ง่ายๆละแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเสื้อผ้ามันหดตัวลงหมดเลยล่ะว้าวก็คงไม่มีใครรู้หรอกเนอะนอกจากเธอคนเดียว เอาเสื้อผ้าใส่เข้าไปในเครื่องซักผ้าเลย ปรับอุณหภูมิให้มันร้อนที่สุด ว้าวทุกๆอย่างเป็นไปตามแผน เสื้อผ้าทุกๆตัวเล็กลงหมดเลย แม่คะ หนูตัวโตกว่าที่จะใส่ชุดพวกนี้แล้วค่ะหนูใส่กระโปรงไม่ได้หรอกค่ะแม่อืมมันก็ดูเล็กจริงๆเนาะ อันนี้จ้ะลูกเอาเงินไปซื้อชุดใหม่นะ ว้าวมันได้ผลดีเกินคาดแฮะ เวลาที่โรงเรียนโทรมามักจะเป็นลางร้ายเสมอ วันพบผู้ปกครองเหรอคะอือหือได้เลยค่ะเธอรู้ดีว่างานเนี่ยจะต้องจบไม่สวยแน่เธอจะต้องมีปัญหาแน่นอน ยกเว้นว่าเธอจะหาทางออกได้อย่างว่องไว นี่เป็นแผนลับสุดยอดเลยล่ะเธอจะต้องตกลงเจรจากับโซเฟียซึ่งเธอเป็นภารโรงก็ไม่มีอะไรยากนี่ก็แค่อธิบายไปว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เตรียมเงินเอาไว้ให้พร้อม โอเค ตกลงตามนี้นะ ปลอมตัวเป็นคุณครูสักห้านาที <laughs> ง่ายจะตายไป ว้าว โซเฟียอยากจะทำอะไรแบบนี้มานานแสนนานแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ ฉันคือคุณแม่ของเมลิซาค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ เมลิซาเป็นคนโปรดของฉันเลยค่ะ เธอเป็นนักเรียนที่เรียนเก่งที่สุดค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่เลี้ยงลูกได้ดีขนาดนี้ โอ้ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย ดีใจจังที่ได้ยินอะไรทำนองนี้ การโกหกมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่โซเฟียเกิดมาเพื่อเป็นนักแสดงโดยเฉพาะ คุณควรจะให้เด็กๆรู้จักอะไรหลากหลายอย่างตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่นะ ตื่นได้แล้วลูก ตื่นตื่นได้เวลาดื่มน้ำชาแล้วนะ แล้วหลังจากนี้พวกเราก็จะไปดูบัลเล่ต์กันไง วันนี้มีการแสดงโปรดของคุณแม่ เราไปดูกันแค่สองคนแม่ลูกไง อะ ตั๋วอยู่นี่แล้วนะ ไปดูงานแสดงกับแม่เหรอ ก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้วล่ะ อันที่จริงแล้ว เมลิซ่ามีแผนสำหรับวันเสาร์ไว้แล้ว มีชาร้อนๆอยู่ตรงนี้แล้ว ที่เหลือก็แค่เทอร์โมมิเตอร์ แล้วก็แกล้งทำเป็นว่าไม่สบาย แม่คะ <coughs> ดูเหมือนว่าหนูจะเป็นหวัดค่ะ หนูว่าหนูอยู่บ้านดีกว่านะคะแม่ โอ้โห ลูกรัก
Oh.
ลูกไข้ขึ้นสูงมากเลย ก็ไม่เป็นไรจ้ะลูก ลูกนอนพักผ่อนเถอะนะ การไม่ได้ไปดูบัลเล่ต์คือตัวยาที่ดีที่สุด แต่ว่าแม่ไม่จำเป็นจะต้องรู้หรอกเนาะ ทำยังไงถึงจะให้แม่กลับมาเชื่อใจเราได้ง่ายๆน่ะเหรอ ก็ให้คุณแม่ทำความรู้จักกับเพื่อนที่เป็นนักเรียนดีเด่นไง แม่คะ พวกเราจะต้องเตรียมตัวสอบค่ะ เรามีอะไรต้องเรียนอีกเยอะแยะมากมายเลยล่ะ เราก็ยังต้องเขียนเรียงความอีกด้วย ให้เจ้าเนิร์ด เออเอ้ย หนูหมายถึงเพื่อนหนูยืนยันก็ได้ค่ะ พวกเรามีการบ้านเยอะมากเลยค่ะ คงจะต้องเรียนทั้งคืนเลยล่ะ โอ้ว้าว แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก นี่จ้ะ เอาเงินค่าขนมไปนะ สำเร็จ จบการแสดงเรียบร้อย เอานี่ เอาเงินส่วนของเธอไป ขอบคุณนะ บ๊ายบาย เมลิซ่ามีเรื่องที่อยากจะทำในใจแล้ว แล้วก็มีเพื่อนที่อยากจะไปเจอ ไม่ ไม่มีวันที่จะไปห้องสมุดอย่างแน่นอน แต่พวกเราจะไปคลับกันคืนนี้ การหาของกินให้วัยรุ่นที่เลือกกินนี้เป็นเรื่องที่ยากมากๆ แต่ว่าแม่ของเมลิซ่าทำให้ทุกๆอย่างง่ายลง เว้นแต่ว่ามีจานสกปรกเยอะแยะมากมายเต็มอ่างเลย ฮัลโหล แม่คะ เมื่อไหร่อาหารจะเสร็จล่ะคะ อีกแป๊บนึงจ้ะลูก ช่วยล้างจานระหว่างรอหน่อยได้ไหมอะอะไรกันเนี่ย จานกองเป็นภูเขาเลย แม่ล้อหนูเล่นใช่ไหมคะเนี่ย เอ้า โอ๊ย โอ๊ย หนูเจ็บจังเลยโถโถลูก เผลอไปจับเตาร้อนๆเหรอ จะต้องรีบทำแผลเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็ต้องพันมือด้วย แม่คะ หนูขอโทษนะคะ หนูคงจะล้างจานไม่ได้แล้วล่ะค่ะ โอ้โอไม่เป็นไรจ้ะลูกรัก ไม่ต้องห่วงนะ ลูกยังเจ็บมืออยู่หรือเปล่า <laughs> ที่จริงแล้วไม่เคยเจ็บเลยต่างหาก การที่จะให้แม่เจอแฟนนั้นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวน่ากลัว
Hmm.
แม่ทำตัวเหมือนกับว่าไม่เคยมีแฟนเป็นแบดบอยในตอนยังสาวๆอย่างนั้นแหละ แต่จะเถียงไปก็ไร้ประโยชน์เอาเป็นว่าโกหกไปเลยมันง่ายกว่าเยอะแม่คะนี่แฟนของหนูค่ะเขาอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะว้าวหนุ่มน้อยช่างเป็นเด็กดีเหลือเกินว้าวแม่คะนั่นไงเขามาแล้วแต่ดูเหมือนว่าเขาไม่อยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์เลยแฮะแต่ว่าฉันคงไม่เข้าใจเด็กสมัยนี้หรอกละมั้งอ้าวว่าไงไปกันได้หรือยัง ไปเลยจ้ะลูกแต่ว่าลูกอย่าอยู่ห้องสมุดจนดึกเกินไปล่ะอ่าอากาศดีจังเราไปที่สวนสาธารณะกันดีกว่าเนาะ ว่ากันว่าการบอกกล่าวว่าความฝันของเรานั้นคืออะไรจะทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงขึ้นมาได้ในที่สุดฉันอยากจะได้รถคันนี้แม่ก็ควรจะเข้าใจคำใบ้นี้สิอือหือรูปพวกนี้มันอยู่ตรงนี้มานานเท่าไหร่แล้วนะแล้วเปลี่ยนวอลเปเปอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะ
Hmm.
รถคันนี้อีกแล้วเหรอในห้องครัวเนี่ยนะ แล้วก็ในห้องน้ำด้วย โถโถลูกจ๊ะเราจะต้องคุยกันหน่อยแล้วล่ะแต่ยังไงซะแม่ก็หนีรถพวกนี้ไม่พ้นหรอกแม่คะ แม่จะซื้อรถคันหนึ่งให้หนูไม่ได้หรือไงจะบ้าไปแล้วเหรอลูกลูกยังไม่มีใบขับขี่ซะด้วยซ้ำโอ้แม่ขาแม่ไม่อยากจะซื้อรถให้หนูเหรอ
Uh-huh.
งั้นหนูขับรถของแม่ก็แล้วกัน มีใครอยากจะนั่งรถบ้างเดี๋ยวฉันจะพาไปส่งเอง โอ้ no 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 แต่ว่าเธอไปไม่ได้หรอก แม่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 ขา มันเกิดเรื่องขึ้นแล้วค่ะแต่แต่แต่ว่าแม่อย่ากดหนูนะคะอ๋อใช่ดูเหมือนว่าเธอจะต้องเลิกใฝ่ฝันถึงรถสักพักหนึ่งแล้วล่ะ เด็กคนไหนๆก็อยากจะมีสัตว์เลี้ยงกันทั้งนั้นแหละเนาะบางคนก็อยากจะได้ลูกแมวบางคนก็อยากจะได้แมงมุม แต่ที่สำคัญก็คือจะทำยังไงให้แม่ชินกับพวกมันล่ะว่าไงจ๊ะลูกอยากจะคุยกับแม่เหรอหนูอยากจะให้แม่เจอใครบางคนนะคะแม่คะนี่คือคาชวินค่ะ เอามันออกไปเอามันออกไปเดี๋ยวนี้เลย โอ้แม่คะแม่คะแม่ไม่ต้องกลัวไปหรอกค่ะแม่ลูบมันได้นะคะอืมอืมถ้าไม่อย่างนั้นแม่ก็คิดว่าคาชวินเป็นหมาก็ได้นะเออไม่มีทาง โอเคโอเคงั้นหนูเอาแมลงสาบแทนก็แล้วกันดูสิมันน่ารักแค่ไหนอีตัวกันน่าขยะแขยงตัวนั้นนะนะหรือว่าจะเปลี่ยนใจเอาหมาแทนไหมล่ะ แม่ลองนึกถึงน้องหมาที่น่ารักน่ารักสิแล้วก็แสนดีแสนดีลองคิดดูสิหัวเด็ดตีนขาดยังไงซะบ้านนี้จะต้องไม่มีหมา แม่คะหนูขอร้องละค่ะ ไม่ต้องมาคิดเลยนะ เออเดี๋ยวพอโตขึ้นแล้วค่อยหาหมามาเลี้ยงเองก็ได้ งานปาร์ตี้ที่โรงเรียนน่ะเจ๋งที่สุดเลยล่ะเพราะว่านานๆทีจะมีสักทีแม่คะจะออกจากบ้านแล้วเหรอขอหนูเรียนกับเพื่อนได้ไหมนะคะนะคะนะคะอือฮึได้สิจ้าลูกอย่านอนดึกก็แล้วกันนะ หนูไม่นอนดึกหรอกค่ะไม่ต้องห่วงนะคะพอแม่ออกจากบ้านปุ๊บปั๊บเด็กดีเหล่านี้ก็แปลงร่างเป็น สาวปาร์ตี้แสนสุขสน bye bye นะจ๊ะหนังสือเรียนได้เวลาสนุกสนานกันแล้วล่ะยูฮูปาร์ตี้นี้มันสุดเหวี่ยงไปเลยล่ะ <laughs> จะต้องหาวิธีไม่ให้เพื่อนบ้านแจ้งตำรวจว่าพวกเราทำเสียงดังกัน ว้าวสนุกจังเลยว่าแต่พวกผู้ชายอยู่ที่ไหนกันเหรออ้าวอยู่นั่นไงและพวกเขาก็เอาขนมมาด้วย yes ยูฮูยูฮู แต่ยังไงปาร์ตี้ก็สู้หมาไม่ได้หรอก อืมเมื่อไหร่ฉันจะโตขึ้นสักทีเนี่ยแต่ท้ายที่สุดแล้วแม่ก็อยากจะให้ลูกๆของตัวเองมีความสุขเสมอเมลิซ่ามานี่เร็วแม่อยากจะให้ลูกได้เจอกับใครบางคนน่ะ โอ้ my god โอ้ my god จริงเหรอคะแม่ขอบคุณมากๆนะคะแม่ขาสัญญากับแม่นะว่าลูกจะไม่เอาแมลงสาบกับแมงมุมมาเลี้ยงอีกน่ะหนูสัญญาค่ะแม่ขา คุณชอบเรื่องราวของครอบครัวเล็กๆครอบครัวนี้หรือเปล่าบอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะว่าคุณเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่าหรือว่าอยากจะเล่าเรื่องอื่นให้พวกเราฟังก็ได้นะอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของพวกเราและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่น่าสนใจใหม่ๆจากช่องทุมทุมชลักยังไงล่ะ